บ่จำเป็นบ่อยากให้อ้ายมาเห็นฮอดหน้า อย่าได้แนมเห็นหอยน้ำตา อย่าได้หาว่าน้องอ่อนแอ
ถ้าได้ยินอาม ชุติมาร้องเพลงนี้นะคะ เขาถิ่มเห่าไปแล้วเด้อตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้วค่ะ เจ้าของเพลงอย่างอาร์มบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ เพราะตอนแต่งเนี่ยอายุแค่ สิบแปด เท่านั้นเอง แต่เนื้อหามันดูสวนกับอารมณ์ตัวเองค่ะ ก็คือต้องคร่ำครวญปวดร้าวสุดๆเลยนะคะ เวลาร้องก็ต้องสื่ออารมณ์ดราม่าแบบที่เห็นค่ะ แต่ถ้าเป็นแฟนคลับตัวจริงคงเคยได้ยินจากตอนที่นักร้องสาวไลฟ์กันเล่นๆกับกลุ่มเพื่อนนะคะ ทั้งลำไยไหทองคำแล้วก็เนสกาแฟศรีนครคู่ซีของ อาม ชุติมาค่ะ พอมีเวลาพักคอนเสิร์ตเพราะโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยหยิบงานเก่าๆที่เคยเขียนเพลงไว้ กลับมาทำดนตรีใหม่อีกทีหนึ่ง เข้าห้องอัดเรียบเรียงใหม่ตามแรงเชียร์ของเพื่อนๆนะคะทำให้เพลง demo ในตอนนั้นเนี่ยได้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ในโลกของงานเพลงอินดี้อีสานค่ะ แล้วก็เตรียมไว้สำหรับคอนเสิร์ตกลุ่มปิดที่จะมีปลายเดือนนี้แล้วนะคะแต่ก่อนถึงงานปลายเดือนก็ได้โชว์สดผ่านเวทีของคนลูกทุ่งไปพลางๆก่อนค่ะ
ตัวอ้ายก็ยังห่วงหา เห็นเจ้านั้นน้ำตาไหล
งานแต่งเพลงนี้ถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตของอาร์มเลยก็ว่าได้นะคะ นอกเหนือจากการร้องเพลงก็มีแต่งเพลงนี่แหละค่ะ เพราะหลายคนคงจำได้อยู่แล้วนะคะ คุณอาร์มนี่เจ้าของสำนวนกวนๆในผู้สาวขาเลาะเลยค่ะ ส่งให้ชื่อของลำไยไหทองคำและเพลงนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศเลยนะคะ พอผ่านดราม่ากับค่ายเก่ามา ความสัมพันธ์ของเพื่อนยังอยู่ค่ะ จะแยกก็แค่แยกกันทำงานเท่านั้นซึ่ง อาม ชุติมาคงบทบาทของคนทำเพลงนะคะ บอกว่าในเพลงมีภาษามีคำคล้องจองเป็นเสียงบังคับ และศัพท์ที่ต้องเลือกมาใช้ให้เข้ากับเนื้อหาเพลงเป็นสิ่งที่เรียนรู้มากว่า ห้า ปีแล้วค่ะ
อ่าภาษาอีสานเนี่ยมันก็มีไม่ได้เยอะอะไรมาก แล้วเพลงเนี่ยมันเยอะใช่ไหมคะเพลงเนี่ยมันก็ต้องมีคำที่แบบมีคำซ้ำกันบ้าง แล้วเราจะทำยังไงที่เพลงเพลงของเราเนี่ยจะไม่ไปซ้ำคนอื่น ให้มันน้อยที่สุด ใช่ค่ะคำแต่ละคำนะคะคือแบบถ้าเป็นคำเดียวได้ แต่ถ้ามันเป็นประโยคเนี่ยไม่ได้แหละสำหรับหนูนะคะ
ยืนยันว่าตั้งแต่ออกจากค่ายเก่ามาครบ สาม ปีนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยโตขึ้นมากเลย แต่ถึงจะบริหารจัดการเองในขั้นตอนการทำงานเพลงต่างๆ แต่ไม่ถือว่าตัวเองทำค่ายอย่างเป็นทางการหรอกค่ะ เป็นการทำงานง่ายๆแบบพี่แบบน้องมากกว่านะคะ และดูแลนักร้องอยู่ก็แค่ไม่กี่คน เพราะไม่กล้าแต่งเพลงให้ใครมากค่ะ คิดว่ายังไม่กล้าเทียบฝีมือกับนักแต่งเพลงอาชีพหรือว่าชั้นครูนะคะ แค่มีเพลงไว้ร้องเองนี่น้องอาร์มบอกโอ้โหแค่นี้ภูมิใจแล้วค่ะ ส่วนอนาคตจะมีเพลงที่ยอดวิวสูงขนาดผู้สาวขาเลาะอีกหรือเปล่านะคะ แล้วก็อย่างอดีตเคยพังที่รักของคนอื่นนะคะ แต่ละเพลงนั้นสูงลิ่วเลยจะทำได้อีกไหมนะคะ ก็บอกว่าอยากจะทำให้เต็มที่สุดความสามารถ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของศิลปิน แล้วก็ให้คนฟังเป็นคนตัดสินเอาเองค่ะ
อีกมุมหนึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่เป็นไร ตอนเนี้ยคนดูน้อยไม่เป็นไร แต่ที่ผ่านมาเราเคยทำให้คนยอดวิวมันมากมาแล้วอะค่ะ คือมันคนแบบสูงสุดในชีวิตมาแล้วอะ อันเนี้ยมันมันก็ต้องซอฟต์ลงอยู่แล้ว มันจะแบบสูงสุดตลอดตลอดตลอดไม่ได้ ใช่ เราก็มันก็เป็นความภูมิใจที่อย่างน้อยเคยเคยเคยแต่งได้ยอดวิวเยอะนะอะไรเงี้ย
ก็บอกว่าฮักฮักน้องอีหลี และโตเป็นคนแสนดีแท้จริงไอ้ก็ลอง
ค่ะการเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ต live streaming กับกลุ่มเพื่อนนะคะ อย่างเนสกาแฟศรีนคร เนเงิน ครูเบียร์ ก็คือเป็นงานทดลองไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าผลตอบรับค่อนข้างดีก็จะทำต่อนะคะ คือช่องทางเนี่ยค่อนข้างจำกัด แต่อย่างน้อยก็บวกกับเงินจากไลฟ์ขายเสื้อผ้าแฟชั่น ก็ไลฟ์ทีหนึ่งก็มีคนดูนะคะ เจ็ดหมื่น กว่าครั้งเลยทีเดียวค่ะ ก็ทำให้อันเนี้ยเป็นงานช่วงโควิดไปก่อนนะคะรายได้เทียบไม่ได้กับคอนเสิร์ตก็จริงค่ะ คือเสื้อผ้าเนี่ยกำไรตัวละ สิบถึงสิบห้า บาทนะคุณผู้ชมคะ ในระยะเริ่มต้นนะคะ แต่อย่างน้อยก็เวลาไม่สูญเปล่าค่ะ แล้วก็สอนถึงความไม่แน่นอนของชีวิตด้วย ก็ต้องพร้อมสู้ในทุกรูปแบบนะคะ